อ่าสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้มาพบกันในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของกระบวนการค้นหาข้อมูลนะครับนักเรียนอ้าวถ้าพร้อมแล้วนะครับไปกันเลยการที่เด็กๆจะศึกษาเรื่องใดเรื่องหนึ่งสักเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลที่มันมีความรอบด้านนะฮะทุกๆด้านเลยนะครับและสามารถนำไปอภิปรายนำไปพูดคุยกับบุคคลอื่นได้นะครับ คิดว่าควรมีขั้นตอนใดบ้างนะฮะนักเรียนอ่าก่อนที่เราจะ รู้คำตอบนะฮะมาทำกิจกรรมค้นคว้าหาความรู้กันก่อนนะฮะวิธีการทำกิจกรรมก็คือให้เราวางแผนเลือกเรื่องที่เราสนใจแล้วก็คิดว่ามีประโยชน์นะครับอ่า แล้วก็ค้นหาอาจจะหาใน หนังสือนะฮะนิตยสารวารสารนะฮะรายการทีวีนะครับหรือจะเป็นจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ คิดว่ามีประโยชน์นะฮะเรื่องนั้นต้องมีประโยชน์นะนำไปเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะฮะแล้วก็เรื่องที่ หามาเล่านั้นต้องมีเนื้อหาที่ถูกต้องครบถ้วนทันสมัยมีแหล่งอ้างอิงที่สามารถที่จะ ตรวจสอบได้ด้วยนะครับเอาละฮะคำตอบของคำถามเมื่อกี้นี้มีหกขั้นตอนด้วยกันเนาะหกขั้นตอนในการค้นหาข้อมูลอ่ะเราไปดูทีละขั้นตอนกันเลยดีกว่านะฮะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือนะฮะกำหนดหัวข้อนะฮะเพื่อที่ได้ค้นหาข้อมูลได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะฮะเราจะค้นหา ข้อมูลเรื่องอะไรต้องกำหนดหัวข้อซะก่อนนะฮะอ่าเช่น อ่าเราอยากจะค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับสายพันธุ์มะม่วงของไทยอย่างเงี้ยตั้งธงไว้เลยจากค้นหาเกี่ยวกับสายพันธุ์มะม่วงของไทยนะฮะ อันที่สองนะฮะเมื่อได้หัวข้อแล้วนะครับเราก็ไปทำการค้นหาข้อมูลนะฮะสามารถค้นหาจากแหล่งข้อมูลต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นนิตยสารวารสารที่ครูบอกไปแล้วนะฮะรายการทีวีรายการวิทยุนะฮะสอบถามจากผู้รู้นะฮะกรมวิชาการเกษตรก็ได้ถ้าเราค้นหาเรื่องข้อมูลของสายพันธุ์ม่วงไทยเนาะอ่าอาจจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอเนี่ยหรือกรมการเกษตรอะไรก็ได้นะฮะ ขั้นที่สามครับเลือกแหล่งข้อมูลที่เราสามารถสามารถค้นหาข้อมูลได้เจอนะฮะเราลองเลือก แหล่งข้อมูลที่เรา list รายการเมื่อกี้นี้นิตยสารวารสารมีไหมนะสอบถามผู้รู้มีไหมกรมวิชาการเกษตรมีไหม จากเว็บไซต์มีไหมลองเลือกนะฮะหาจากแหล่งข้อมูลที่เราสามารถหาได้เจอนะฮะเมื่อเลือกแหล่งข้อมูลได้แล้วก็ไปขั้นที่สี่นะครับขั้นของการเตรียมอุปกรณ์นะฮะเป็นขั้นตอนของการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่ในการค้นหาข้อมูลถ้าเราไปสอบถามผู้รู้นะสิ่งที่เราเตรียมไปอาจจะเป็นสมุดปากกาเอาไว้จดนะฮะอ่าถ้าเราต้องการที่จะอ่าอ่าค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเราต้องการใช้แหล่งข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตเราก็ต้องเตรียมอะไรเตรียมคอมพิวเตอร์นะเตรียมโน้ตบุ๊กนะเตรียมแท็บเล็ตหรือเตรียมสมาร์ทโฟนนะฮะเตรียมอินเทอร์เน็ตมีเปล่าต่อหรือยังนะฮะเตรียมข้อมูลอ่าเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะฮะขั้นที่ห้าฮะ นะฮะก็คือการค้นหาและรวบรวมข้อมูลนะฮะเราสามารถค้นหาสอบถามจากผู้รู้หรือจากเอกสารที่มีความน่าเชื่อถือนะฮะจากนั้นจึงจะสามารถรวบรวมข้อมูลแล้วก็จดบันทึกข้อมูลลงมาได้นะฮะและขั้นที่หกนะครับเป็นขั้นของการพิจารณาและก็สรุปเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการค้นหาข้อมูลนะเมื่อเรานำข้อมูลที่ได้ค้นหามาแล้วนั้นนะฮะทำการรวบรวมจดบันทึกแล้วต้องนำข้อมูลนั้นมาพิจารณาแล้วก็สรุปนะฮะ สิ่งที่เราต้องการค้นหามันตรงไหมตามหัวข้อที่เรากำหนดไหมนะจากนั้นจึงจะสรุปแล้วก็นำเสนอข้อมูลได้นะฮะการนำเสนอข้อมูลนั้นก็มีหลากหลายวิธีนะฮะอาจจะนำเสนอในรูปแบบของรายงานจัดนิทรรศการ เนี่ยเป็นต้นนะฮะ เสนอเป็นนิทรรศการเป็นชาร์ตเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เอาละฮะเรามาดูคลิปอีกหนึ่งคลิปนะฮะที่เป็นการรวบรวมข้อมูลนะฮะอ้าวไปกันเลยนะฮะ
การค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต บนอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อมูลอยู่มากมาย รอให้เราไปค้นหาแล้วใช้ประโยชน์ทั้งเพื่อการเรียนรู้และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล ข่าว และข้อมูลอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก เมื่อมีข้อมูลให้ค้นหามากมายขนาดนี้ หากเราไม่รู้จักเทคนิค และวิธีการในการค้นหาข้อมูล เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงตามที่ต้องการ หรืออาจต้องใช้เวลานานในการที่จะได้ข้อมูลเหล่านั้น เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า Search Engine เช่น Google Yahoo หรือ Bing จะมีโปรแกรมที่ทำหน้าที่ค้นหาและอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วจึงจัดลำดับคำค้นหาที่มีในเว็บไซต์เหล่านั้น และนำมาจัดเก็บไว้ในฐานข้อมูล เมื่อเราเข้าไปใช้บริการจากเว็บ Search Engine โดยพิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ เช่น ถ้าเราต้องการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ Apple ที่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เช่น Apple และกดปุ่ม Search ก็จะแสดงผลการค้นหาว่าคำนั้นมีอยู่บนเว็บเพจหน้าใดบ้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มักจะพบรายการของเว็บเพจที่มีคำว่า Apple เป็นจำนวนมากมาย โดยอาจได้ข้อมูลทั้งที่เป็นชื่อของบริษัท คน สถานที่ รวมถึงผลไม้ ซึ่งเราคงไม่สามารถเลือกดูทั้งหมดจากรายการเหล่านั้นได้ จึงต้องระบุคำค้นเพิ่มเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เราต้องการ เช่น ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ ให้เพิ่มคำว่า fruit อีกหนึ่งคำ เป็น apple fruit ผลของการค้นหาก็จะได้เว็บเพจที่มีคำว่า fruit และคำว่า apple ในเว็บเพจนั้นๆ ซึ่งจะพบว่าจำนวนเว็บเพจที่ค้นหาได้มีจำนวนลดลง ถ้าเราสนใจหาข้อมูลเกี่ยวกับ Apple ชนิดหนึ่งที่มีคำว่า Fuji ก็อาจจะพิมพ์คำว่า Fuji เพิ่มลงอีกหนึ่งคำ เป็น Fuji Apple Fruit ซึ่งเว็บเพจที่ค้นหาจะต้องมีคำทั้ง สาม คำนี้ ข้อมูลที่ได้จึงน้อยลงมาก แต่ก็ยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ ให้ลองเปลี่ยนเป็นวลี โดยใช้เครื่องหมายคำพูดที่คำว่า Fuji Apple ก็จะพบว่าผลของการค้นหาแสดงให้เราเห็นเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับฟูจิที่เป็นผลไม้สายพันธุ์หนึ่งของ Apple ตามที่ต้องการ หลักการที่สำคัญในการค้นหาข้อมูลให้ตรงกับที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนั้น เราต้องคิดก่อนว่าคำที่ต้องการค้นหานั้นเกี่ยวกับอะไร ลองเขียนคำสำคัญเพื่อใช้ในการค้นหา และหาความสัมพันธ์ของคำเหล่านั้น เช่น ถ้าต้องการหาข้อมูลของสถานที่ที่มีคำว่ากุหลาบ และใช้ค้นหาแค่เพียงคำว่ากุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบที่เป็นดอกไม้เป็นจำนวนมาก รวมอยู่กับข้อมูลเว็บเพจที่เป็นชื่อคน บริษัท และสถานที่ ให้ลองจำกัดผลการค้นหาโดยเติมเครื่องหมายลบ หน้าคำว่า ดอก ต่อจากคำว่า กุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลของเว็บเพจที่ไม่เกี่ยวกับดอกไม้ ซึ่งจะช่วยให้เหลือผลการค้นหาที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการง่ายขึ้น นอกจากนั้นเรายังสามารถกรองข้อมูลการค้นหาเพื่อให้ได้ผลตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นด้วย การระบุขอบเขตของการค้นหาเพิ่มเติม ได้แก่ การกำหนดประเภทของเว็บไซต์ ชนิดของไฟล์ และการเฉพาะคำค้นที่ปรากฏในหัวเรื่องของเว็บไซต์เป็นต้น ถ้าเรารู้ว่าเว็บไซต์ที่เราค้นหาเป็นเว็บไซต์ประเภทใด ให้พิมพ์คำว่า site colon และตามด้วยชื่อโดเมน หรือประเภทของเว็บไซต์นั้นๆ เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาคำว่ากุหลาบ เฉพาะเว็บไซต์ของสถานศึกษาในประเทศไทย ให้พิมพ์คำว่า กุหลาบ site colon ac th ถ้าเราต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่มีคำว่ากุหลาบ อยู่ในหัวเรื่องของเว็บไซต์ ให้พิมพ์ intitle colon กุหลาบ หรือถ้าต้องการค้นหาข้อมูลโดยสนใจเฉพาะประเภทของไฟล์ เช่น ไฟล์เอกสารที่เป็น พี ดี เอฟ หรือไฟล์ พี พี ที ของโปรแกรม PowerPoint เราก็สามารถระบุชนิดของไฟล์ที่ต้องการได้ โดยพิมพ์ file type colon แล้วตามด้วยชนิดของไฟล์ เช่น file type colon พี ดี เอฟ เว้นวรรคกุหลาบ หรือ file type colon พี พี ที เว้นวรรคกุหลาบ เป็นต้น จะเห็นว่าการค้นหาข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ตนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพียงแค่เรารู้คำสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการค้นหา และเมื่อพบผลการค้นหาจำนวนมาก ก็อาศัยความสัมพันธ์ของคำและเทคนิคเพื่อกลั่นกรองผลการค้นหาให้แคบลง เพียงเท่านี้การค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตของเราก็กลายเป็นเรื่องที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว และแม่นยำอีกด้วย
เอาละครับนักเรียนอ่ะวิดีโอจบแล้วนะฮะเรามาสรุปข้อมูลจาก คลิปเมื่อกี้กันนะฮะว่าได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะข้อมูลที่เราได้จากการสืบค้นนะฮะเราใส่คำค้นหรือใส่ keyword เข้าไปนะฮะมันจะเป็นยังไงได้ข้อมูลออกมาจำนวนมากมหาศาลเลยนะฮะเอาละ ขั้นต่อไปเมื่อเราได้ข้อมูลจำนวนมากเสร็จแล้วปั๊บเราจะต้องเอาข้อมูลเหล่านั้นมาประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลหลังจากการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลสิ่งที่เราจะได้ก็คือได้ข้อมูลข่าวสารที่มีความน่าเชื่อถือมีลักษณะที่ดีและสามารถนำไปใช้งานต่อได้นั่นเองนะครับอ้าวหลังจากนั้นนะครับเราจะมาสู่ขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะเมื่อเข้าเข้าสู่ขั้นตอนการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับสิ่งที่จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะเรารับรู้ผ่านการอ่านการดูการฟังนะฮะนะฮะแล้วก็บันทึกข้อมูลเนื้อหาของข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาเปรียบเทียบเพื่อหาความสอดคล้องของข้อมูลนะฮะอ้าวหลังจากนั้นนะครับ ก็มาถึงขั้นตอนของการสังเคราะห์ข้อมูลนะฮะ เอาสิ่งที่เราได้จากการวิเคราะห์มาสังเคราะห์อีกทีนึงนะครับสิ่งที่เราจะได้จากการสังเคราะห์ก็คือ นะการจัดกลุ่มแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลนะครับเพื่อนำเสนอข้อมูลนั้นอย่างสร้างสรรค์นะฮะสังเคราะห์ข้อมูลก็คือการจัดกลุ่มแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ของข้อมูลนะฮะเพื่อนำเสนอข้อมูลนั้นอย่างสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ อ่าเมื่อข้อมูลบนหน้าเว็บมีปริมาณมากขึ้นการค้นหาข้อมูลโดยการ กวาดสายตาคงไม่เพียงพอผู้ออกแบบจำเป็นต้องสร้างเครื่องมืออำนวยความสะดวก ความรวดเร็วในการค้นหาข้อมูลซึ่งจะทำหน้าที่ค้นหาข้อมูลจากฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือมี keyword ตรงกับคำที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไป แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นรายการผลการค้นหาออกมาให้เราเห็นและเราก็เลือกเข้าไปดูข้อมูลหรือเข้าไปเอาข้อมูลมาใช้นั่นเองนะฮะ มีบริการนะฮะมีการให้บริการต่างๆมากมายแก่ผู้สืบค้นข้อมูลเพื่อทำให้การค้นหาข้อมูลต่างๆเป็นไปได้อย่างง่ายดายและสะดวกสบายมากขึ้น โดยการค้นหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะเราจะใช้ Search Engine บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งมีความเปิดกว้างและไม่มีการจำกัดขอบเขตนะฮะผู้สืบค้นจึงสามารถทำการสืบค้นข้อมูลได้อย่างมีคุณภาพจากหลากหลายแหล่งข้อมูลทั่วโลกนั่นเองนะฮะนักเรียนนะครับ อ่ะสำหรับในเรื่องของกระบวนการค้นหาข้อมูลนะฮะมี หก ขั้นตอนจำให้ได้นะฮะกระบวนการค้นหาข้อมูลมี หก ขั้นตอนนะฮะวันนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะนักเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะฮะโอเควันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ